อุบัติเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างและเป็นอันตรายร้ายแรงกับชุมชนโดยรอบกรมโรงงานอุตสาหกรรมจึงได้เตรียมความพร้อมโดยการเปิดตัวชุดปฏิบัติการฉุกเฉินตรวจสอบมลพิษภาคสนามเพื่อคอยเฝ้าระวังเหตุอัคคีภัยอย่างใกล้ชิดติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ทีมชุดปฏิบัติการฉุกเฉินตรวจสอบมลพิษภาคสนาม DIW ทีมจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมกำลังตรวจสอบมลพิษทั้งในน้ำและในอากาศระหว่างการจำลองปฏิบัติการดับเพลิงเหตุอัคคีภัยภายในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งผลการตรวจสอบจะแสดงผลภายใน 30 นาทีหากเครื่องทดสอบแสดงผลว่ามีปริมาณสารพิษในอากาศสูงกว่าค่าที่กำหนดชุดปฏิบัติการจะแจ้งไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการย้ายประชาชนในชุมชนโดยรอบและพนักงานในโรงงานออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันสารเคมีตกค้างในร่างกายเช่นเดียวกันหากพบปริมาณสารพิษในน้ำสูงเกินกว่าค่าที่กำหนดทางโรงงานอุตสาหกรรมจะต้องทำการบำบัดน้ำเสียนั้นก่อนปล่อยน้ำลงสู่แหล่งธรรมชาติ
กรณีที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ มันก็จะมีการใช้น้ำในการดับเพลิง พอใช้น้ำในการดับเพลิงน้ำมันก็จะไปละลายเอาความสกปรกอะไรก็แล้วแต่ออกมา เพราะฉะนั้น พอฉีดน้ำเสร็จ มันต้องเก็บตัวอย่างน้ำมาวิเคราะห์นะครับ ว่าจะให้เขาจะระบายออก แหล่งน้ำสาธารณะหรือไม่ อากาศเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ย มันจะเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีอากาศเสียออกมา แล้วเพื่อเป็นการเตือนภัยให้ ชุมชนหรือชาวบ้านที่อยู่รอบๆนะครับ จะต้องอพยพหรือไม่อย่างไร มันอันตรายแค่ไหน
เมื่อได้รับแจ้งเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินชุดปฏิบัติการฉุกเฉินตรวจสอบมลพิษภาคสนาม DIW ทีมนี้จะถึงที่เกิดเหตุภายใน 1-3 ชั่วโมงเพื่อคอยเฝ้าระวังเหตุอัคคีภัยอย่างใกล้ชิดและหลังจากเหตุเพลิงไหม้สงบลงแล้วกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะสรุปผลและหาสาเหตุเพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัยที่มีโอกาสเกิดซ้ำได้ในอนาคต จากสถิติการเกิดเหตุอัคคีภัยของกรมโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2557 มีโรงงานที่เกิดเหตุอัคคีภัยเพิ่มขึ้นทุกปี โดยในปี 2557 มีเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นสูงถึง 73 ราย หรือเพิ่มขึ้น46%มีมูลค่าการสูญเสียไม่ต่ำกว่า 400 ล้านบาท และประเภทโรงงานที่เกิดอัคคีภัยสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่โรงงานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหาร สิ่งทอ โรงงานคัดแยกวัสดุไม่ใช้แล้ว เครื่องเรือนจักรไม้ และโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์
ภาคอุตสาหกรรมต้องตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องนี้ อย่าคิดว่าเป็นการลงทุนนะครับ ก็อยากจะให้โรงงานได้ตระหนักเรื่องนี้ และให้ความสำคัญในการที่จะซักซ้อมเรื่องของอัคคีภัย
<laughs> กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อัคคีภัยในโรงงานอุตสาหกรรมตามประกาศกระทรวงเรื่องการป้องกันและระงับอัคคีภัยในโรงงานพุทธศักราช 2552 ซึ่งข้อมูลทั้งหมดกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานตามประกาศกระทรวงฉบับนี้แล้วพร้อมจัดทำวิดีทัศน์ความยาว 30 นาทีเพื่อแจกจ่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมสำนักอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศจำนวน 2,000 เล่มเพื่อให้โรงงานอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยให้มากขึ้น